สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกาญจนา
คุณกาญจนาชื่อเล่นชื่ออะไรเหรอคะ
โค้กค่ะ
คุณโคกนะคะชื่อน่ากินจังเลยค่ะ ปัจจุบันเรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
เอ็น สอง ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ทำงานค่ะ
ค่ะทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ
เปิดบริษัทเป็นของตัวเองค่ะ
ค่ะ ต้องดีลกับญี่ปุ่น
อ่า บริษัทของเดิมบริษัทโฆษณาไม่จำเป็นต้องดีลเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่มีเลย
อย่างนั้นทำไมถึงสนใจภาษาญี่ปุ่นล่ะคะ
อ่า มีงานอดิเรกคือเป็นล่ามภาษาญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งานอดิเรกเป็นงาน เขาเรียกอะไรคะ พาร์ทไทม์
ค่ะ
ฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฟรีแลนซ์ อ๋อค่ะ
จอยอิสระ
ค่ะ ค่ะ อย่างนั้นเรียนถามคุณโคกต่อว่า เอ่อ แรงบันดาลใจอะไรคะที่อยากเรียนกับอาจารย์ตลอดจนเมื่อเรียนแล้วประทับใจอะไรบ้างคะ
แรงบันดาลใจมันยังไม่ มันไม่มีหรอกค่ะ มัน มันมาเริ่มพอมาเรียนแล้วประทับใจตรงที่ว่าเป็นครั้งแรกที่เรียนกับอาจารย์เป็นคนไทย
อ๋อค่ะ
เป็นครั้งแรกที่เรียนกับอาจารย์เป็นคนไทย ไม่คิดว่าอาจารย์คนไทยจะสอนภาษาญี่ปุ่นได้ดี
ค่ะ
ขนาดนี้
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สนุกค่ะเวลาเรียน
ค่ะ
สนุก มันเป็นกันเอง มันเข้าใจง่าย การเปรียบเทียบมันเข้าใจง่ายค่ะ ด้วยเขาใช้ภาษาของเรา ได้ดีกว่าคุณครูญี่ปุ่นสอนภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วก็ไม่เครียดมาก รู้สึกสนุกดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็ เอ่อ การที่อาจารย์นัดสอนเสริมหรือไม่ก็ เอ่อ มีเทสก่อนสอบจริง
ค่ะ
ค่ะ คุณโคกมีความรู้สึกไงบ้างคะ
ดีค่ะ ดีค่ะ เรื่องแบบฝึกหัดหรือข้อสอบอะค่ะ แต่อยาก อยากทำเยอะๆ มันเป็นการหัดมากกว่า พอเรียนแล้วได้อยากจะทำแบบฝึกหัด อยากให้ออกข้อสอบบ่อยๆ มันก็ช่วยในการฝึกเหมือนการเตรียมตัวสอบจริง
ค่ะ
ได้ ได้ดีมากๆเลย
ค่ะ คุณโคกมีอะไรจะฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
อ๋อ ขอบคุณอาจารย์นะคะ อืม ชื่นชมในตัวเขา เก่งค่ะ เก่งไม่เคยเห็น ยังไม่เคยเห็นแล้วประสบการณ์ครั้งแรกกับชีวิต แล้วก็ที่ผ่านมาหลายอาจารย์ทั้งประเทศเรียนทั้งประเทศที่ประเทศญี่ปุ่นเรียนทั้งที่เมืองไทย ก็ไม่คิด ก็ไม่คิดเป็น เป็นคนแรกที่ ที่ ที่เก่ง เก่ง เก่งมาก ไม่ ไม่เชื่อแล้วก็ไม่ ไม่เคยเจอใครที่เก่งได้ขนาดนี้
ค่ะ
ใน ในประสบการณ์ที่เจอมานะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะ
ดีค่ะขอบคุณค่ะ